ชีวิตวิถีใหม่ วิถีไหนก็มีสุข สุขภาพดีกับ จี อี New Normal
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังที่รักทุกทุกท่าน หนึ่งร้อยเอ็ดจุดเจ็ดห้า วาไรตี้ ช่วงของสุขภาพดีกับ จี อี New Normal วันนี้มาพบกับคุณผู้ฟังอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะอนุมาชัยเศรษฐ์ค่ะ รับหน้าที่ดำเนินรายการเช่นเคย โดยที่ในวันนี้จะมีน้องๆนักศึกษาที่น่ารักนะคะ จากรายวิชา จี อี หรือว่า General Education รายวิชาการศึกษาทั่วไปนะคะ ของมหาวิทยาลัยพายัพมาร่วมพบปะพูดคุยกับคุณผู้ฟังพร้อมๆกับสาระเรื่องราวดีๆนะคะ ที่จะเป็นประโยชน์กับการดูแลสุขภาพในแต่ละวันของเราทุกๆคนค่ะ ช่วงของสุขภาพดีกับ จี อี New Normal เนี่ยค่ะสำหรับในวันนี้นะคะ กลุ่มแรกที่จะมาพูดคุยในรายการก็เป็นแม่ห้าหนุ่มนะ ห้าหนุ่มน้อยนะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ ที่จะมาคุยเรื่องของพิษภัยในอาหาร อาหารเนี่ยเป็นสิ่งที่เราทานเข้าไปใช่ไหมคะ เพื่อที่จะให้ร่างกายเราแข็งแรงมีพลังงานในการใช้ชีวิต แต่ทราบไหมคะว่าบางทีอาหารที่เรากินกินเข้าไป มันก็อาจจะมีพิษภัยบางสิ่งบางอย่างเจือปนแอบแฝงอยู่ แล้วก็แทนที่กินอาหารแล้วจะมีสุขภาพดีกลายเป็นกินอาหารแล้วเสียสุขภาพซะงั้นนะคะ เดี๋ยวน้องๆเขาจะมาบอกนะคะว่าพิษภัยในอาหารเนี่ยมีอะไรบ้างค่ะ แต่ก่อนอื่นให้น้องเขาได้แนะนำตัวเองก่อนนะคะ แนะนำตัวเองเลยค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ ผมชื่อนายเจโร่สิงห์น้อยนะครับ
สวัสดีครับผมนายพัฒนดนัยทาคำมานะครับผม
สวัสดีครับ ผมนายจิรพัฒน์เปรี้ยวน้อยครับ พวกเรามาจากคณะเภสัชศาสตร์ ชั้นปีที่หนึ่ง สาขาการบริบาลทางเภสัชกรรม มหาวิทยาลัยพายัพครับ
ค่ะ วันนี้เป็นน้องๆจากคณะเภสัชศาสตร์นะคะ ของมหาวิทยาลัยพายัพ เรื่องที่เราจะคุยกันนะคะ พิษภัยในอาหาร ซึ่งแหม คนทั่วไปบางทีอาจจะไม่รู้นะคะ หรือว่าอาจจะยังไม่เข้าใจในเรื่องของพิษภัยในอาหารยันอย่างเพียงพอทำให้บางทีเนี่ยทานอาหารเข้าไปแล้วก็เกิดผลกระทบกับสุขภาพด้านต่างๆ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องของสารพิษที่จะพบในอาหารนี่ใช่ไหมคะ ค่ะเชิญเลยค่ะ
ใช่ ครับก็สำหรับสารพิษในอาหารนะครับ ถ้าเราจะพูดถึงสารพิษในอาหารเนี่ยนะครับ ท่านผู้ฟังครับ สารพิษในอาหารนั้นนะครับ มีมากมายหลายประเภทเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นสารพิษในอาหารจากธรรมชาติ เช่นพวกเห็ดพิษ คางคก ปลาปักกระเป้า หรือแม้แต่หอยนางรมดิบๆนะครับ ที่พวกเราชอบกินกันเนี่ยครับ หรือถ้าหากสารพวกนี้เนี่ยไม่ได้มาจากธรรมชาตินะครับ ก็อาจจะมาจากสารเคมีต่างๆ ที่คนเราเนี่ยใช้ฉีดใช้พ่นหรือว่าใช้หมักครับ เช่นพวกยาฆ่าแมลง การฉีดสารในผลไม้ต่างๆทำให้มีสารพิษตกค้าง หรือแม้กระทั่งคนเราเนี่ยนะครับที่ชะล่าใจต่อการใส่ใจความสะอาด เช่นการที่เราไม่ล้างมือก่อนกินอาหารนะครับ หรือการที่เราซื้อวัตถุดิบมาทำความสะอาดวัตถุดิบได้ไม่ดีพอครับทำให้วัตถุดิบนั้นยังมีเชื้อโรคหรือว่าแบคทีเรียตกค้างครับ และอาจจะเป็นหนึ่งในสาเหตุหลักเนี่ยที่ทำให้เรามีอาการท้องเสีย อาหารเป็นพิษ อาเจียน เวียนหัว หรือหนักที่สุดเนี่ยอาจจะทำให้เราถึงแก่ชีวิตได้เลยนะครับ ถ้าเราไม่ได้รับการรักษาที่ทันท่วงทีครับ
อืมนี่ก็เป็นสารพิษที่พบในอาหารนะคะที่น้องเขาได้บอกไปนะคะว่าแม่มีจากหลากหลายที่ <laughs> บางอาหารบางชนิดที่คนชอบกินเยอะๆหอยนางรมมันก็มีสารพิษเนาะ
ใช่ครับอันตรายมากๆครับ
เออนะคะ ค่ะเดี๋ยวในช่วงหน้าๆเดี๋ยวเรามาไล่ดูสารพิษแต่ละชนิดนะคะแต่ทีนี้เนี่ยก่อนอื่นอยากจะทราบว่าไอสารพิษในอาหารที่พบบ่อยในชีวิตประจำวันเนี่ยค่ะที่เราเจอกันบ่อยๆมันมีอะไรบ้างเอ่ย
ครับสำหรับสารพิษที่เราพบบ่อยในชีวิตประจำวันนะครับผมก็ได้ยกตัวอย่างมาเป็น ห้า สารพิษที่เราเจอบ่อยมากๆ และเราก็อาจจะยังไม่เคยรู้นะครับ
ค่ะ
ท่านผู้ฟังเคยสงสัยกันไหมครับว่า ลึกๆแล้วเนี่ยข้างในนั้นเนี่ยมันมีอะไรบ้างที่เรากินกันเข้าไป และถ้าหากว่ามีเนี่ยจะส่งผลยังไงต่อร่างกายของเรา เราจะมีวิธีการป้องกัน หรือว่าเลือกซื้อวัตถุดิบมาทำอาหารยังไงให้ปลอดภัย แต่ก่อนที่เราจะไปฟังกันนั้นนะครับ เรามาฟังหัวข้อที่น่าสนใจที่ผมจะมายกมาพูดในวันนี้กันก่อนนะครับ กับ ห้า หัวข้อสารพิษในอาหารที่เราพบบ่อยในชีวิตประจำวันครับ
ค่ะไอสารพิษตัวแรกที่เจอบ่อยๆเลยนี่คืออะไรคะ
ครับก็เป็นสารเร่งเนื้อแดงนะครับ ซึ่งท่านผู้ฟังทุกคนนะครับก็อาจจะเคยได้ยินกันมาบ้างนะครับ เป็นสารสังเคราะห์นะครับกลุ่มเบต้าอะโกนิสซึ่งมีหลายชนิดนะครับ อย่างเช่นเคลนบูเทอรอลซันบูทามอลและแลคโตพามีน ซึ่งจะพบมากในเนื้อหมูที่พวกเรากินกันนะครับ โดยปกติแล้วนะครับ สารสังเคราะห์กลุ่มนี้เนี่ยนะครับจะใช้เป็นตัวยาในทางการแพทย์ ช่วยในการขยายหลอดลมในผู้ป่วยหอบหืด และหลอดลมอักเสบครับซึ่งจะช่วยกระตุ้นการเต้นของหัวใจ ถ้าหากว่าสารดังกล่าวเนี่ยถูกเอาไปผสมในอาหารสำหรับเลี้ยงสัตว์นะครับ ก็จะกระตุ้นให้สัตว์ที่กินเข้าไปเนี่ยนะครับ มีพลังงานจากไขมัน ลดการสะสมของไขมันนะครับ ทำให้มีการสะสมของโปรตีนในกล้ามเนื้อเนี่ยมากขึ้น แล้วก็จะช่วยเปลี่ยนไขมันเป็นกล้ามเนื้อนะครับ เลยเป็นที่มาว่าสารเนื้อแดงเนี่ยนะครับที่เพิ่มมากขึ้นเนี่ยก็จะทำให้ขายได้ราคาที่ดีกว่านั่นเองครับ แต่เมื่อคนเรานะครับกินเนื้อแดงที่ปนเปื้อนสารพวกนี้เนี่ยเข้าไปมากๆนะครับ ก็จะมีอาการทำให้อาการมือสั่นกล้ามเนื้อกระตุก ปวดหัว หัวใจเต้นเร็วผิดปกติ หรือบางคนเนี่ยก็มีอาการเป็นลม มีอาการทางจิตประสาทหลอน และเป็นอันตรายมากๆนะครับสำหรับคุณแม่ที่ตั้งท้องครับ ซึ่งผู้ที่เป็นโรคหัวใจ ความดันโลหิตสูง เบาหวาน และผู้ป่วยโรคไฮเปอร์ไทรอยด์เนี่ยก็ควรระมัดระวังครับ ปัจจุบันนะครับกรมปศุสัตว์เนี่ยห้ามใช้สารกลุ่มนี้ในการให้อาหารสัตว์โดยเด็ดขาดนะครับและทางสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรือที่เรารู้จักกันว่าอย.กำหนดให้อาหารทุกชนิดนะครับมีมาตรฐานโดยต้องไม่พบการปนเปื้อนของสารเร่งเนื้อแดงได้แก่สารกลุ่มประเภทเบต้าอะโกนิสครับ แล้วก็มีการกำกับดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับเพื่อให้ทุกๆคนเนี่ยนะครับบริโภคอาหารให้ปลอดภัยตามหลักมาตรฐานสากลและหากพบเห็นเนื้อแดงหรือว่าเนื้อที่มีสีแดงจัดผิดปกตินะครับหรือว่าสงสัยว่ามีการลักลักลอบใส่สารหรือเปล่านะครับก็สามารถแจ้งมาที่สายด่วนอย.หนึ่งห้าห้าหกได้เลยครับ
อืมบางทีเราเห็นเนื้อสีแดงๆรู้สึกว่าเฮ้ยสดใหม่น่ากินจริงๆแล้วมันอาจจะใส่สารเร่งเนื้อแดงตัวนี้อยู่ก็ได้นะคะแล้วทีนี้เราจะมีวิธีการเลือกซื้อพวกเนื้อหมูเนื้อสัตว์ยังไงคะให้ปลอดภัยจากสารเร่งเนื้อแดงเนี่ยค่ะ
ครับสำหรับวิธีการเลี่ยงเนื้อสัตว์ที่มีการใช้สารเร่งเนื้อแดงนะครับมีวิธีสังเกตที่ง่ายนิดเดียวครับคือให้เลือกเนื้อสัตว์ที่ไม่มีสีแดงและไม่มีไขมันที่มันบางจนเกินไปครับ แล้วก็สำหรับเนื้อหมูที่ดีนะครับควรเป็นยังไงเนื้อหมูที่ดีนะครับก็ควรจะมีสีชมพูปนแดงเนื้อนุ่มนะครับมีผิวเป็นมันมีเนื้อที่แน่นไม่มีกลิ่นเหม็นเน่าหรือว่ามีสีเขียวติดครับส่วนที่เป็นมันเนี่ยก็ควรจะมีสีขาวขุ่นครับแล้วก็ควรเลือกซื้อเนื้อหมูนะครับจากแหล่งที่เชื่อถือได้หรือได้รับการรับรองจากกรมปศุสัตว์นะครับกรณีซื้อเนื้อหมูแช่เย็นเนี่ยนะครับก็ควรสังเกตวันที่ผลิตบนถุงบรรจุภัณฑ์ด้วยนะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยก็ไม่ควรเกินสามวันครับนับตั้งแต่วันที่ผลิตจนถึงวันที่เราไปซื้อครับ เนื้อหมูที่ปนเปื้อนสารเร่งเนื้อแดงเนี่ยนะครับถ้าหั่นแล้วเรามาปล่อยทิ้งไว้เนี่ยทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งนะครับก็จะมีลักษณะที่แห้งครับส่วนเนื้อหมูปกตินะครับถ้าหั่นทิ้งไว้เนี่ยก็จะพบว่ามีน้ำนะครับซึมออกมาบริเวณผิวของสามชั้นนะครับซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยหมูนะครับจะมีเนื้อแดงสองส่วนต่อมันหนึ่งส่วนครับและถ้าเป็นเนื้อหมูที่มีการใช้สารเร่งเนื้อแดงเนี่ยนะครับก็จะมีปริมาณเนื้อแดงสูงถึงสามส่วนต่อมันหนึ่งส่วนครับ นั่นคือมีเนื้อแดงมากกว่ามันอย่างชัดเจนเลยครับ
ค่ะนี่ก็เป็นวิธีการเลือกซื้อเนื้อหมูนะคะที่น้องเขานำมาแนะนำไว้นะคะว่าเอ๊ะเลือกซื้อเนื้อหมูยังไงให้ปลอดภัยจากสารเร่งเนื้อแดงแต่ที่แน่ๆเนี่ยดิฉันฟังน้องเขาบรรยายเรื่องของลักษณะเนื้อหมูนะคะทำไมทำไมภาพของหมูทะลอยมาเนาะ <laughs> สามชั้นแบบแหมเกรียมๆแล้วควันขึ้นเนอะ หรือว่าจะเริ่มหิวนะไม่ใช่ทานไปตั้งเยอะนะต่อไปนะคะจะเป็นสารอีกตัวหนึ่งนะคะที่พบบ่อยๆว่าปนเปื้อนอยู่ในอาหารแล้วอาจจะกลายเป็นสารพิษในอาหารนะคะ ก็มีน้องอีกท่านหนึ่งน้องภัทรดนัยนะคะค่ะเชิญเลยค่ะ
ครับผม เรามารู้จักสารพิษถัดไปนะครับผม ท่านผู้ฟังรู้ไหมครับว่าบอแรกซ์คืออะไร บอแรกซ์เป็นสารชนิดหนึ่งนะครับที่เรียกว่าโซเดียมโบเรตหรือที่รู้จักกันในชื่อทั่วไปว่าผงกรอบหรือน้ำประสานทองนะครับ บอแรกซ์มีลักษณะเป็นผงสีขาว ไม่มีกลิ่น ละลายน้ำได้ และมักจะถูกเจือปนอยู่ในอาหารต่างๆ เพื่อสร้างความกรอบและความเหนียวนุ่มให้แก่อาหารนะครับ แล้วเรามาดูอาหารที่มักพบส่วนประกอบของบอแรกซ์กันเลยนะครับผม อย่างแรกเลยคือเนื้อสัตว์นะครับ ยกตัวอย่างเช่นพวกเนื้อสัตว์ หมูสด หมูบด หรือว่าปลาบดนะครับ เป็นต้น ส่วนอาหารที่เรามักจะกินอยู่ทั่วไปนะครับ ก็คือผลิตภัณฑ์จากเนื้อสัตว์ ยกตัวอย่างเช่นพวกทอดมัน ลูกชิ้น ไส้กรอก หรือหมอหมูยอนะครับผม และสุดท้ายนะครับ พวกผลไม้ก็ไม่แพ้กันครับ ผลไม้แช่อิ่ม ผลไม้ดอง หรือผักดองครับผม
ค่ะนี่ก็เป็นอาหารที่อาจจะมีบอแรกซ์ปนอยู่นะคะ พอฟังน้องเขาพูดแบบอุ้ยตายละลูกชิ้นทอดก็ของโปรด ผลไม้ดองก็ของโปรดนะคะ ต้องระวังให้ดีนะคะ ว่าเอ๊ะมันจะมีบอแรกซ์ปนเปื้อนหรือเปล่านะคะ เพราะว่าไอตัวบอแรกซ์นี่ก็มีอันตรายของมันเหมือนกันนะคะ มีอันตรายยังไงบ้างคะสำหรับไอตัวสารบอแรกซ์เนี่ยค่ะ
นะครับ อันตรายจากบอแรกซ์นะครับผม แม้ว่ากลไกของร่างกายของเรานะครับ จะสามารถขับสารบอแรกซ์ออกมาได้แล้วนั้น แต่ว่าขั้นตอนดังกล่าวนะครับ อาจจะใช้เวลาถึง หนึ่ง สัปดาห์เลยทีเดียวนะครับ ซึ่งหากบริโภคอาหารที่ปนเปื้อนสารบอแรกซ์ติดต่อกันเป็นประจำนะครับ ร่างกายอาจจะกำจัดสารนี้ออกมาได้ไม่ทัน จนบอแรกซ์อาจจะสะสมอยู่ในร่างกายมากขึ้น และเป็นอันตรายต่อสุขภาพด้านต่างๆครับผม
โอ้ เอ่อแล้วอันตรายที่อาจเกิดขึ้น เวลาที่เราทานอาหารที่เปื้อนไอ้บอแรกซ์นี่เข้าไปนะคะมีอะไรบ้างคะ
อ๋ออาการเหรอครับอาการจะมีดังนี้ครับผมคลื่นไส้ครับอย่างแรกอย่างที่สองเลยอาจจะมีอาการปวดท้องรุนแรงอย่างที่สามระคายเคืองทางเดินอาหารนะครับผมอย่างที่สี่อาเจียนเป็นเลือด อย่างที่ห้านะครับบอแรกซ์จะสะสมอยู่ในไตและสมองจนทำลายเนื้อเยื่อบริอวัยวะต่างๆได้ครับผม อย่างที่หกนะครับเป็นพิษต่อไตไตอักเสบหรือเกิดภาวะไตวายได้เลยทีเดียวนะครับและอย่างสุดท้ายหากร่างกายได้รับสารบอแรกซ์ในปริมาณ ห้า กรัมถึง สิบห้า กรัมนะครับก็อาจทำให้ถึงขั้นเสียชีวิตกันได้เลยทีเดียวนะครับ
อื้อฮือ ถึงขั้นตุยเลยนะคะคุณผู้ฟังขาเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังให้ดีนะคะการจะระมัดระวังนะคะหรือว่าการจะเลี่ยงอาหารที่ปนเปื้อนสารบอแรกซ์เนี่ยเขาก็มีวิธีนะคะแนะนำไว้ค่ะซึ่งน้องเขาก็จะมาบอกถึงวิธีการเลี่ยงอาหารบอแรกซ์ใช่ไหมคะว่าเราจะเลี่ยงอาหารที่ปนเปื้อนบอแรกซ์ยังไงบ้างเนี่ยค่ะ
ครับผมอย่างแรกเลยนะครับวิธีการเลี่ยงนะครับหนึ่งเลยเลือกรับประทานอาหารที่หลากหลายครับหลีกเลี่ยงอาหารประเภทเดิมๆเพื่อลดการสะสมพิษในอาหารนะครับผม ที่มันจะส่งผลเสียต่อร่างกายครับผม
ค่ะ
อย่างที่สอง ล้างเนื้อสัตว์ก่อนนำไปปรุงอาหารนะครับเพื่อลดปริมาณหรือขจัดสารบอแรกซ์ออกไปรวมถึงกำจัดสิ่งสกปรกอื่นๆที่ติดค้างอยู่บนเนื้อสัตว์ออกไปด้วยนะครับอย่างที่สามหากต้องการรับประทานเนื้อสัตว์บดให้เลือกซื้อเนื้อสัตว์จากแหล่งที่สะอาดมีคุณภาพและปลอดภัยปลอดสารนะครับก่อนนำมาบดด้วยตนเองเนื่องจากเนื้อสัตว์บดสำเร็จรูปจะนำมาล้างทำความสะอาดได้ค่อนข้างยากกันเลยทีเดียวนะครับ และเราสามารถตรวจสอบบอแรกซ์ในอาหารได้นะครับซึ่งเป็นวิธีที่เราสามารถทราบได้เร็วที่สุดสะดวกและมีความแม่นยำสูงนะครับ โดยการตรวจวัดได้นั้นทั้งอาหารสุกและก็อาหารสดด้วยครับ โดยการเราจะนำตัวอย่างอาหารที่คาดว่าปนเปื้อนสารบอแรกซ์มาหั่นหรือบดเป็นชิ้นเล็กๆนะครับใส่ในภาชนะที่เตรียมไว้ และเตรียมสารละลายกรดไฮโดรคลอริกนะครับจนชุ่ม ก่อนจะใช้กระดาษขมิ้นสีเหลือง จุ่มลงไปครึ่งแผ่น แล้วนำขึ้นมาทิ้งไว้ให้แห้งนะครับ หากสังเกตพบว่ากระดาษส่วนที่จุ่มลงไปในน้ำนั้นเปลี่ยนสีเหลืองเป็นสีแดงนะครับ แสดงว่าอาหารดังกล่าวมีการปนเปื้อนสารบอแรกซ์นะครับ และไม่ควรนำมารับประทานอาหารนะครับ โดยที่ชุดตรวจบอแรกซ์นั้นเราสามารถหาซื้อได้จากร้านยาขนาดใหญ่ๆ หรือตามห้างสรรพสินค้าบางแห่งนะครับ ย้ำนะครับว่าบางแห่ง หรือว่าเราสามารถ หาซื้อได้จากร้านขายอุปกรณ์ทางแพทย์ได้เลยนะครับ หรือยิ่งสะดวกไปกว่านั้นนะครับ เราสามารถ หาซื้อได้ตามร้านค้าออนไลน์เลยครับ อย่างเช่น Lazada หรือว่า Shopee เป็นต้นนะครับผม
อืมค่ะ
ทั้งนี้นะครับ การใช้สารบอแรกซ์ปรุงแต่งอาหารนั้นเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมาย หากพบเห็นหรือตรวจพบอาหารที่ปนเปื้อนสารบอแรกซ์นะครับ เราสามารถแจ้งให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขทราบนะครับ เพื่อเก็บตัวอย่างนั้นส่งตรวจที่ห้องปฏิบัติการ และตรวจสอบดำเนินการขั้นตอนต่อไปได้เลยครับผม
ค่ะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคำแนะนำเรื่องของการเลี่ยงนะคะอาหารที่อาจจะมีสารบอแรกซ์ปนเปื้อนรวมถึงวิธีการทดสอบด้วยนะ เอ่อ ฟังดูวิธีการทดสอบก็ไม่ยากเท่าไหร่นะคะสามารถทำเองได้เลยเนี่ยค่ะ ต่อไปในเป็นสารอีกตัวหนึ่งนะคะที่แหมเจอบ่อยเหมือนกันนะคะในอาหารที่เรามักจะเจอกันหรือว่ามักจะทานกันบ่อยๆนะคะนั่นก็คือสารกันบูดนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับสารกันบูดเนี่ยค่ะจะมี วิธีสังเกตวิธีเลี่ยงอะไรยังไงคะ
ครับผมสารกันบูดนะครับก็คือสารเคมีที่ใช้ยืดอายุการเก็บรักษาอาหารครับสารกันบูดก็จะมักพบในอาหารจำพวกแยมเยลลี่ผลไม้กวนผลไม้แห้งและแช่อิ่มครับแล้วก็จะเป็นในไส้ขนมแล้วก็จะเป็นไอศครีมผักต่างๆนะครับแล้วก็จะมีในเนยเทียมเวชีสและขนมปังครับแล้วก็จะมีในผลิตภัณฑ์เนื้อสัตว์หมักครับเช่นแฮมไส้กรอกหมูยอกุนเชียงเบคอนครับผม
ฟังที่น้องเขาบอกไปรู้สึกว่าอุ๊ยตายแล้วเป็นสิ่งที่เรากินกันบ่อยๆนะคะรวมทั้งตัวดิฉันเองก็แม่ของชอบทั้งนั้นเลยนะคะเช่นก๋วยเตี๋ยวชอบกินก๋วยเตี๋ยวผลไม้ดองผลไม้ขนมปังสัตว์หมักแฮมไส้กรอกกินกันบ่อยๆเลยเนี่ยแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะไอ้ที่เรามองเห็นอยู่เนี่ยมันจะมีตัวสารกันบูดที่ปนเปื้อนอยู่หรือเปล่าเนี่ยนะคะเราจะสามารถสังเกตหรือว่าเราจะหลีกเลี่ยงอาหารที่มันปนสารกันบูดนี่ยังไงบ้างคะเนี่ย
ก็วิธีการหลีกเลี่ยงนะครับก็คือก่อนซื้ออาหารสำเร็จรูปก็ต้องควรอ่านฉลากและเลือกอาหารที่ไม่ระบุว่าใส่สารกันบูดหรือวัตถุกันเสียครับ หรือถ้าฉลากนั้นไม่ได้ระบุชัดเจนว่าใช้สารกันบูดหรือไม่ก็ควรหลีกเลี่ยงหรือว่ากินให้น้อยที่สุดจะดีกว่าครับผม แล้วก็จะต้องหลีกเลี่ยงอาหารที่ซื้อขายไม่หมดวันต่อวันครับผม แล้วก็จะหลีกเลี่ยงอาหารที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงที่จะใส่สารกันบูดเช่นแหนมหมูยอกุนเชียงครับและน้ำพริกชนิดต่างๆด้วยครับผม
โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เอ่อ เรื่องของน้ำพริกอะไรนะคะ ที่ขายกันตามตลาดที่เป็นของฝากทั่วๆไปนะคะส่วนมากเราก็จะกินกันวันต่อวันเนาะ
ใช่ครับ ครับ
อันนี้แบบโอ้โหเก็บไว้ได้เป็น
เป็นเดือนครับ
เอ่อเดือนเอ่อนี่ก็
ใช่ครับ
เอ๊ะ มันก็แบบว่าเนาะ <chuckles> ทางที่ดีก็ควรจะเลือกอาหารที่เขาทำสดๆปรุงใหม่ๆ น้ำพริกแบบตำสดๆเนี่ยที่เห็นตามตลาดนัดทั่วไปแบบนี้ก็ได้นะคะ
ใช่ครับ
ค่ะในส่วนของสารกันบูดมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ก็จะมีเกี่ยวกับอาการครับที่เมื่อเราบริโภคหรือกินสารกันบูดไปแล้วจะออกอะไรบ้างซึ่งแต่ละชนิดก็จะออกฤทธิ์ไม่เหมือนกันครับเช่น
ค่ะ อ๋อค่ะ
อาหารจำพวกแยมหรือผักผลไม้กวนผลไม้ดองนี่ก็จะทำให้เกิดอาการแพ้ครับโดยเฉพาะคนที่เป็นโรคภูมิแพ้ครับก็จะทำให้เกิดการระคายเคืองระบบทางเดินอาหารคลื่นไส้อาเจียนท้องเสียวิงเวียนและปวดหัวได้ครับผม ส่วนในผลิตภัณฑ์เนื้อสัตว์หมักครับ ก็จะทำให้เกิดอาการข้างเคียงคือท้องเสียคลื่นไส้อาเจียนมึนหัวและอาจทำให้เกิดภาวะเม็ดเลือดแดงแตกครับนำไปสู่การคลื่นไส้หายใจไม่ออกตัวเขียวเป็นลมและหมดสติในที่สุดครับ ส่วนในผักผลไม้แห้งและแช่อิ่มครับก็จะเมื่อนำมาทำอาหารก็จะทำลายวิตามิน บี หนึ่ง ในอาหารครับและถ้าได้รับในปริมาณมากเกินก็จะไปลดการใช้โปรตีนและไขมันในร่างกายครับ
แล้วถ้าเราจะทานอาหารแปรรูปเราจะต้องมีแบบว่าวิธีการเลือกยังไงดีนะที่จะแบบว่าเสี่ยงต่อการที่จะได้กินอาหารที่มันปนสารกันบูดเนี่ยให้เยอะที่สุดเนี่ยค่ะ
ก็ต้องสังเกตสีของอาหารครับก็คือเลือกอาหารแปรรูปที่มีสีไม่สดเกินความเป็นจริงครับและควรต้องอ่านฉลากและวันเดือนปีที่ผลิตวันหมดอายุครับและข้อมูลของส่วนผสมโดยละเอียดก่อนเลือกซื้อเสมอครับ
อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะเพิ่มเติมนะคะก็คือ ระวังอย่าเสียดายเนาะ <chuckles> ชาวบ้านทั่วไปบางทีแบบเสียดายอะเนาะแบบเฮ้ยหมดอายุไปได้แบบ
ใช่
สามสี่วันเองอาจจะกินอีกสักหน่อยนึงไงซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะมีสารอะไรก็ไม่รู้ปนอยู่ในนั้นอยู่แล้วเนี่ยนะคะยิ่งหมดอายุด้วยเนี่ยก็เสี่ยงที่จะรับไอ้ตัวสารพิษในอาหารเพิ่มมากขึ้นไปนะคะก็อย่างที่น้องเขาแนะนำมานะคะในช่วงแรกนี้สาร พิษต่างๆไม่ว่าจะเป็นสารเร่งเนื้อแดงสารบอแรกซ์หรือว่าสารกันบูดนะคะก็ล้วนแต่ส่งผลเสียกับสุขภาพเราทั้งสิ้นนะคะ ในช่วงของ หนึ่งร้อยเอ็ดจุดเจ็ดห้า วาไรตี้นะคะรายการสาระดีๆทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ หรือว่า PayapRadio ค่ะคุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังสาระที่น้องๆนะคะ จี อี ได้นำมาพูดคุยในรายการได้ ย้อนหลังด้วยนะคะที่ YouTube นะคะ PayapRadio ค่ะ P A Y A P R A D I O หรือว่า Facebook ก็ได้นะคะ Facebook ก็ชื่อเดียวกันเลยค่ะ PayapRadio ค่ะ สาระที่เป็นประโยชน์แบบนี้นะคะ ควรที่จะได้มีการติดตามรับฟังเพื่อที่จะได้นำมาใช้ประโยชน์ในการดำเนินชีวิตในแต่ละวันด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งชีวิตวิถีใหม่ New Normal นี่แหละค่ะ วันนี้เราคุยกันถึงเรื่องของพิษภัยในอาหารนะคะ ในช่วงแรกทราบไปแล้วว่าแม่พิษภัยในอาหารเนี่ยมีจากสารอะไรบ้างและสารเร่งเนื้อแดงเอ่ยนะคะ สารบอแรกซ์เอ่ยนะคะ หรือว่าสารกันบูดนะคะใกล้ตัวมากๆเลยนะคะ ต่อไปนี่ก็จะยิ่งใกล้ตัวเข้ามานะคะ เพราะว่าอยู่ในอาหารสดที่แบบแหมหลายๆคนชอบ แต่ก่อนที่เราจะให้น้องเข้ามาคุยกันต่อนะคะ เรื่องของพิษภัยในอาหาร ให้น้องเขาได้แนะนำตัวก่อนนะคะ อีกสองท่านค่ะเชิญเลยค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อนายรณกรศรีสิงห์ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับผมนายเพชรสุขได้ไพเราะนะครับเราคือนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งจากคณะเภสัชศาสตร์สาขาวิชาการบริบาลทางเภสัชกรรมมหาวิทยาลัยพายัพนะครับ
ค่ะนะคะ ก็จะคุยกันต่อเรื่องของพิษภัยในอาหารเมื่อกี้เพื่อนก็บอกแม่มีอยู่สารสามตัว <laughs> อยู่ใกล้ตัวนั้นเลยในของทอดของมักของดองของเนื้อหมูอะไรเงี้ยที่แบบกินกันบ่อยๆทุกวันทุกวัน ทีนี้ยังมีอีกใช่ไหมคะไอ้ไอ้พิษภัยในอาหารที่มันอยู่ในอาหารที่คนชอบกินเนี่ยมีอะไรอีกบ้างคะ
ก็ตอนนี้จะมีหลายอีกหลายอย่างเลยครับแต่ว่าถ้าจะเป็นอาหารสดสองอย่างนะครับที่เราจะยกขึ้นมาก็คือจะเป็นหอยนางรมนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่เคยออกข่าวอยู่ครับก็คือคางคกเนี่ยแหละครับ
<gasps> กินคางคก
อาจจะอร่อยก็ได้นะครับแต่ผมยังไม่เคยลองครับ
พี่ต่อก็ไม่เคยกินเคยกินแต่อึ่ง <laughs> อึ่งก็เขียดกับกบที่กินอยู่แต่คางคกนี่ยังไม่เคยกินเนี่ยจะคุยเรื่องหอยนางรมก่อนใช่ไหมคะค่ะเชิญเลยค่ะ
ครับโอเคครับก็หอยนางรมสดนะครับก็คือเมนูยอดฮิตของท่านผู้ฟังหลายๆท่านเลยครับอาจจะเป็นเมนูยอดฮิตของพี่ด้วยใช่ไหมครับ
พี่ต่อนี่ขอบายนะไม่ค่อยชอบกินของดิบๆอ่ะแต่เห็นเพื่อนเขากินแบบอร่อยอร่อยมากเลยแม่กินกับอะไรนะยอดชะอมชะเอมนะไม่เห็นมันกินบอกอร่อยอร่อยแล้วมันก็ชวนบอกว่าลองบ้างไหมแต่ไม่ค่อยกล้าไม่ค่อยชอบกินดิบมันอะหยืออะหยือบอกไม่ถูกดีละรอดไปอย่างนึง
ใช่ครับ
<laughs> ค่ะ
น่าจะชอบแบบหอยทอดมากกว่าใช่ไหมครับอะไรอย่างงี้ใช่ครับ
อ่าใช่ได้เป็นหอยทอดที่สุดตาย
โอเคครับแล้วก็จะมาพูดถึงหอยนางรมสดนะครับหลายๆคนนะก็น่าจะเข้าใจนะครับว่าการทานของสดนะครับก็มีอันตรายอะไรอยู่แล้วแล้วเราเข้าใจว่าเรารับได้ใช่ไหมครับ
ใช่
แต่ก็ผมก็จะมาอธิบายเพิ่มเติมนะครับกับการอันตรายที่อยู่ในหอยนางรมสดแล้วก็จะมีอาการอะไรบ้างถ้าเกิดเราทานไปแล้วแล้วมีเรื่องเกิดขึ้นเนี่ยครับ
ค่ะ
ครับในหอยนางรมสดนะครับก็จะมีเชื้อแบคทีเรียและไวรัสหลายตัวที่น่าจะเป็นห่วงมากเลยครับโดยอย่างแรกนะครับก็คือเชื้อเฮปาไตติส เอ หรือเชื้อตับอักเสบสายพันธุ์ เอ เนี่ยแหละครับซึ่งจะมีอาการก็คือไข้สูงตัวเหลืองตาเหลืองครับ อย่างตัวที่สองก็จะเป็นตัวโนโรไวรัสที่จะทำให้เกิดอาการอาเจียนอ้วกอะไรอย่างนี้ครับ และอาหารเป็นพิษครับ แถมยังมีหลายๆชื่อที่คุ้นแน่ๆเลยครับ อย่างเช่นแบคทีเรียวิบริโอเนี่ยแหละครับ ใช่ไหมครับ หลังจากผ่านไป สิบสอง ชั่วโมงก็จะทำให้ไข้ขึ้น ท้องเสีย ถ่ายเป็นเลือด และถ้าภูมิคุ้มกันไม่ดี อาจติดเชื้อในกระแสเลือดอีกด้วยนะครับ โดยร้อยละ แปดสิบ ถึง หนึ่งร้อย ของหอยนางรมในไทย จะพบเจอตัวแบคทีเรียวิบริโอนะครับ
แล้วทีนี้เอ่อสำหรับคนที่ชอบนะกินหอยนางรมบางคนชอบชอบทั้งๆที่บางทีมันกินแล้วมันก็ท้องเสียนะแต่พอเจออีกมันก็จะกินอีกมันด้วยความเราไม่เคยกินมันอร่อยอร่อยขนาดนั้นเนี่ยน้องเคยกินหรือเปล่าน้องกินหรือเปล่า
อ่าจริงๆผมเคยกินรอบหนึ่งครับ
<chuckles>
แต่ว่าผมก็ไม่ค่อยชอบเรื่อง
ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ใช่ไหม
ความรู้สึกในการเคี้ยวอะไรอย่างเงี้ยครับก็ไม่ได้เท่าไหร่ครับ
เออมัน มันน่าจะอบุยอบุยนะแต่ว่าคนที่ชอบนี่เขาชอบจริงๆเลยเนาะ
จริงครับ
นะคะดังนั้นเนี่ยสำหรับคนที่แบบชอบชอบทั้งๆที่รู้ว่าทานแล้วมันเสาะท้องเนาะอาจจะทำให้แบบท้องเสียมั่งอาเจียนมั่งอาหารเป็นพิษบ้างเนี่ยจะมีวิธีป้องกันยังไงบอกเขาได้บ้างคะสำหรับคนชอบกินหอยนางรมเนี่ยค่ะ
หลายคนอาจจะคิดว่าการบีบมะนาวเลมอน หรือการหยอดน้ำส้มสายชูอ่ะมันจะเป็นการฆ่าเชื้อ โดยถ้าเกิดบีบก่อนทานอะไรอย่างนี้ จะทำให้เชื้อตายใช่ไหมครับ
อ่า
แต่นี้ถือว่าเป็นการกินที่ผิดนะครับ เพราะว่าทั้งสองตัวนี้ไม่ได้ฆ่าเชื้อเลยครับ และอย่างหนึ่งถ้าเกิดคนที่ทานนะครับ เป็นคนที่เป็นกลุ่มเสี่ยง อย่างเช่น ผู้สูงอายุ ผู้เป็นโรคเบาหวาน โรคตับ โรคไตอะไรอย่างเงี้ยครับ ควรหลีกเลี่ยงนะครับ และควรกินหอยนางรมที่แบบสุกแล้วดีกว่านะครับ ถ้าสมมุติมีอาการนะครับ และอาการไม่ดีขึ้นและแย่ลงอีกนะครับ ภายใน ห้า วันนะครับ ก็แนะนำให้พบแพทย์โดยด่วนเลยนะครับ แพทย์จะได้สามารถจ่ายยาฆ่าเชื้อให้ครับ โดยจากคำแนะนำของกรมควบคุมโรคของสหรัฐนะครับ หรือย่อว่า ซี ดี ซี นะครับ ถ้าเป็นหอยที่แกะเปลือกแล้ว ควรนำไปต้มให้สุกประมาณ สาม นาทีนะครับ ถ้าเป็นหอยนางรมที่ยังอยู่ในเปลือก ควรนำไปต้มให้ฝาเปิด สามถึงห้า นาทีก่อนนะครับ แล้วต้มต่ออีก สาม นาทีเพื่อให้เนื้อสุกครับ
คือทางที่ดีก็ควรจะกินแบบสุกดีกว่าอย่างเงี้ยนะคะใช่ไหมคะแล้วทีนี้เนี่ยเอ่อถ้าคนที่จะกินหอยนางรมสดเนี่ยยังไงก็จะกินอ่ะจะกินอ่ะ <chuckles> เราจะมีวิธีเลือกยังไงคะที่ให้ปลอดภัยแล้วก็ดูสดแล้วก็ดูแบบเอ่อเสี่ยงน้อยที่สุดเนี่ยค่ะ
ถ้าเกิดจะเลือกหอยนางรมสดให้ปลอดภัยและสดที่สุดที่เป็นไปได้นะครับ ก็คือควรเลือกซื้อหอยนางรมอ่ะที่ปากหุบไว้อยู่นะครับ และถ้าทิ้งไว้อ่ะปากจะอ้าออกมานะครับ ถ้าแตะตัวไปปุ๊บปากจะหุบนะครับ ซึ่งนี่ก็หมายความว่ายังมีชีวิตอยู่ ตัวอยู่ในสภาพดี ไม่มีกลิ่นเหม็นด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นหอยที่เขาแกะเปลือกไว้แล้ว และแบบขายเป็นกระปุกใช่ไหมครับ
ใช่
ก็ควรที่จะเป็นตัวที่ใส น้ำที่แช่ไว้อยู่ไม่มีเมือกขาวมากครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือไม่ควรมีกลิ่นคาวนะครับ
อืมนะคะคือลองดมๆกลิ่นดูก็ได้นะถ้ากลิ่นมันดูแบบผิดปกติตุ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 ก็ไม่ต้องกินนะ <chuckles> เลือกกินสดๆแบบที่น้องบอกหรือไม่ก็ควรจะเลือกกินให้มันสุกหน่อยเนาะนะคะเอ่อแปรรูปเป็นอย่างอื่นให้มันพอจะกินสุกหน่อยพี่ต่อไม่กินดิบนะขนาดกินไอ้พวกซูชิแซลมอนนะยังต้องเอาแซลมอนไปลวกอะแล้วมักจะโดนเพื่อนด่าเฮ้ยนางนี่เสียแซลมอนเนี่ยนะ คือกินดิบแล้วมันอบืออบือแต่ว่าน้องๆอาจจะพอทานได้นะพวกแซลมอนแซลมอนแต่พี่ต่อนี่ไม่กล้ากินดิบจริงๆเลยลาบเลิบก้อยลู่อะไรพวกนี้ก็แบบ ว้ายไม่กินไม่กินนะคะ ค่ะต่อไปจะเป็นเรื่องของสารพิษจากคางคกใช่ไหมคะยังแปลกใจว่าเดี๋ยวนี้คนเราได้กินคางคกกันแล้วเหรอนะคะ
ก็พอมีบ้างอยู่ครับแถวบ้านผมก็มีแบบคนกินเยอะอยู่
จริงอ่ะ
ครับ
ค่ะแล้วสารพิษจากคางคกเนี่ยค่ะมันมันจะมีอันตรายอะไรยังไงได้บ้างคะ
โอเคครับสารพิษจากคางคกครับก็คือคางคกก็คือเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำที่มีต่อมเมือกใกล้หูซึ่งเมื่อขับเมือกที่มีสารชีวพิษประเภทดิจิตอลอยด์ได้แก่บูโฟท็อกซินอะกลูโคเนสบูฟากินและ บูฟาทาลินครับซึ่งมีลักษณะการออกฤทธิ์ที่แบบว่ารุนแรงครับ
มันอาจจะทำให้ระคายเคืองใช่ไหมคะ
ครับ
อืมไม่รู้ว่าระคายเคืองโดนตัวหรือว่าระคายเคืองทางเดินอาหารก็ไม่รู้แต่ว่ามันมีสารพิษก็แล้วกันนะคะที่จะทำให้ระคายเคืองนะคะแล้วอาการที่เป็นพิษจากคางคกนี่จะมีอาการยังไงที่สามารถแบบสังเกตได้ง่ายๆบ้างคะ
ก็คือแบบว่าพิษที่เราได้รับจากคางคกก็คือแบบมันจะค่อยๆเกิดขึ้นซึ่งเมื่อเรารับประทานคางคกไปแล้วประมาณหลายชั่วโมง แต่ว่าในเด็กจะทนพิษได้มากกว่าผู้ใหญ่ครับแต่ในตอนเริ่มต้นคนที่กินคางคกจะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนปวดท้องท้องร่วง อาจมีอาการสับสนวิงเวียนภาพเห็นเป็นแบบสีเหลืองครับไม่ได้เห็นแบบเป็นสีปกติแล้วก็สติเราจะเริ่มแบบเบลอเบลอเปลี่ยนแปลงเริ่มสับสนเพ้อง่วง แล้วก็มี อาการทางจิตครับจนถึงขั้นแบบว่าเราสามารถหมดสติ แล้วก็ทำให้หัวใจเราเต้นช้าลงผิดจังหวะ แล้วก็ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับขนาดของพิษที่ได้รับครับซึ่งถ้าเราได้รับมากหนักมากอาจจะทำให้เราถึงขั้นแบบว่าเสียชีวิต ใน ตัวเราได้เลยครับ
ขั้นเสียชีวิตเลยนะคะสำหรับพิษจากคางคกนะคะแล้ววิธีการที่จะแบบว่าบรรเทาอาการหรือว่าวิธีการรักษาพิษจากคางคกมีอะไรบ้างคะเนี่ย
เอ่อรักษาครับก็คือเราสามารถรักษาสำหรับ ได้กับพวกที่รับประทานอาหารที่เป็นสารพิษทั่วไปแล้วก็เราต้องไปตรวจเกลือแร่เฉพาะโพแทสเซียมในเลือดแต่ถ้าชีพจรเราช้าและระบบไหลหมุนเวียนเลือดผิดปกติให้ฉีดอะโทรฟีนครับแต่ถ้าอาการไม่ดีขึ้นก็ต้องใช้เครื่อง กำกับจังหวะการเต้นหัวใจครับ นอกจากนี้ก็อาจใช้ยารักษาและยาป้องกัน แบบการเต้นจังหวะอื่นๆได้ด้วยครับ
อืมนะคะ
แล้วก็ทางนี้ขึ้นอยู่กับลักษณะการเต้นผิดจังหวะของหัวใจครับ แล้วก็ถ้ามีดิจิตอล เอฟ เอ บี Antibody ก็อาจทดลองใช้ได้ครับ
ค่ะเพื่อที่จะทดสอบพิษในร่างกายนะคะค่ะแล้วนี่วิธีปรุง จะปรุงยังไงให้ปลอดภัยคะ
ก็ถ้าแนะนำว่าก็ทำให้มันดูสะอาดที่สุดและปลอดภัยที่สุดก็คือจะมีการเอาไปแบบ ไปต้มหรือเอาไปถลกหนังออกครับแล้วก็นำเครื่องในออกเพื่อแบบเพราะว่า แบบว่าพวก สารพิษอะมันจะอยู่ตรงผิวหนังครับตรงที่เราต้องถลกออกครับ แล้วก็ให้นำไป
อืม
ต้มให้มันร้อนก่อนจะนำไปรับประทานอาหารนะครับ
นี่ก็เป็นวิธีปรุงคางคกนะสำหรับใครที่อยากจะลอง เคยได้ยินเหมือนกันนะที่เขาบอกว่าต้องถลกหนังไปก่อน เพราะว่าไอ้ตัวหนังมันที่เป็นตะปุ่มตะป่ำอาจจะมีพิษอยู่ตรงนั้น แต่ว่าพี่ต่อเคยไปเมืองจีนน่ะ เมืองจีนเขาเห็นถลกหนังเลยนะ เคยไปมาไหม คือมาแบบตัวๆเลย คือตอนไปก็เห็นนะแบบ เออแปลกๆ บางใจนึงก็แบบเฮ้ยลองดูไหมแบบเผื่อทำคอนเทนต์กินอะไรแปลกๆ แต่ใจไม่กล้าพอมันแบบว่ามันเป็นตัวๆเลย ตัวตัวเลยดูไงก็ไม่เหมือนอึ่งเลยคางคกชัดๆเลยก็เลยอย่าดีกว่าเดี๋ยวเกิดไปกระเดี่ยวกระเดี่ยวอยู่ต่างประเทศเนี่ยอันตรายนะคะค่ะนี่ก็เป็นเรื่องของสารพิษในอาหารนะคะจากหลากหลายสารพิษเลยนะคะทั้งหอยนางรมเอ่ยสารพิษที่อยู่ในหอยนางรมนะคะสารพิษนะคะในคางคกนะคะสารเร่งเนื้อแดงสารบอแรกหรือว่าสารกันบูดก็หวังว่านะคะคุณผู้ฟังจะได้รับประโยชน์ไปไม่น้อยเลยนะคะสำหรับเรื่องของสารพิษในอาหาร หรือว่าพิษภัยในอาหารที่เราได้พูดคุยกันในวันนี้นะคะอย่าลืมนะคะติดตามรับฟังย้อนหลังได้ค่ะทาง PayapRadio นะคะ YouTube ของสถานีเราหรือว่า Facebook PayapRadio เช่นกันวันนี้ขอบคุณน้องๆมากเลยนะคะที่มาให้ความรู้ด้วยกันในช่วงของสุขภาพดีกับ จี อี New Normal ค่ะ
ชีวิตวิถีใหม่ วิถีไหนก็มีสุข สุขภาพดีกับ จี อี New Normal